สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนโหราศาสตร์กันนะคะ ในหัวข้อดวงชะตาหญิง ที่ชอบแต่งตัวเป็นชายนะคะ หรือว่าชอบเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะ ก็พูดง่ายๆก็คืออาจจะเป็นทอมอย่างเงี้ยนะคะ คือจะมีบุคลิกลักษณะอะไรคล้ายผู้ชายเลย บางท่านเนี่ยไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่านี่ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยดูไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าก็จะเหมือนมากเนี่ยนะคะ วันนี้ เราก็จะมาพูดถึงกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ ที่เขาใช้ดูดวงชะตาว่า คนที่จะมีลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีดวงดาวอะไรที่ส่อให้เห็นหรือเปล่าว่าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น เหมือนกับ เป็นดวงชะตาที่แปลกเหมือนกันนะคะ ที่ก็มีกฎเกณฑ์เหมือนกัน แสดงให้เห็นว่าในครั้นโบราณหรือว่าในครั้นอดีตนะคะ ก็มี ผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นชาย หรือว่ามีลักษณะเป็นทอมเนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ากฎเกณฑ์อะไรที่เขาบ่งบอกว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มต้นก็คือให้ดูลัคนานะคะ ลัคนาของดวงชะตานั้นเนี่ย เป็นผู้หญิงก็จริงแต่ลัคนาอยู่ในราศีเพศชายนะคะ ราศีเพศชายก็จะมีราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีกุม ราศีธนูนะคะ ก็จะมีอยู่แบบนี้นะคะ อยู่6ราศี ส่วนราศีที่เหลือก็จะเป็นราศีของเพศหญิงนั่นเองนะคะ ราศีเพศชายเนี่ยนะคะ คนที่มีลัคนาอยู่ในราศีเพศชายเนี่ย ก็บางทีก็ไม่ได้ว่าจะเหมารวมไปหมด เราก็ต้องดูต่อไปนะคะ ดูต่อไป ลัคนาเขาเนี่ย นอกจากจะอยู่ในราศีเพศชายแล้ว ตนุลัคก็อาจจะอยู่ในราศีเพศชายได้ด้วยนะคะ ก็ลองดูว่าถ้าทั้งตนุกับลัคนาเนี่ยอยู่ในเรือนราศีเพศชายทั้งสองเรือนเนี่ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ มีความเป็นไปได้สูงที่ว่าเขาก็จะมีลักษณะหรือบุคลิกที่จะไปทางเพศชายนะคะ ทีนี้ ดาวที่บ่งบอกอีกก็จะมีดาวอยู่ 5 ดวงนะคะ ตามกฎเกณฑ์โหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ามีดาวพุธดาวเสาร์ดาวราหู ดาวเกตและดาวมฤตยูทั้ง 5 ดวงเนี่ยจะเข้ามากุมหรือเล็งลัคนานะคะ แล้วก็ ดาวตนุลักษ์ แสดงว่าอาจจะมากุมลัคนาส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะไปสัมพันธ์กับดาวตนุลักษ์ก็ได้นะคะ คงไม่มีแบบกฎเกณฑ์ตายตัวว่าต้อง 5 ดวงเนี่ยเข้ามาเลยที่ลัคนา หรือกุมเลยหรือว่าเล็งเลยอย่างนี้คงไม่ใช่ทั้ง5ดวงบางทีอาจจะมา3ดวงมากลุ่มลัคนาอีก2ดวงไปอยู่ร่วมกับดาวตนุลักษ์อย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะมีอยู่5ดวงนะคะคือดาวพุธ ดาวราหูดาวเสาร์ดาวเกตและก็ดาวมฤตยูลองดูนะคะว่าดาวเหล่านี้เนี่ยเข้ามาสัมพันธ์กับดาวตนุลักษ์ของเขาไหมมาสัมพันธ์กับลัคนาของเขาไหมนะคะ ถ้าสัมพันธ์ก็เข้ากฎเกณฑ์นะคะ แล้วอีกกฎเกณฑ์หนึ่งเขาก็กล่าวว่าในภพสหัชชะเนี่ยนะคะก็คือภพที่ 3นับจากลัคนาไปก็คือ เรือนที่อยู่ข้างหน้าลัคนาคือเรือนโยกนะคะ โยกหน้า ถ้ามีดาวจันทร์ดาวพุธ ดาวราหูและดาวมฤตยู อยู่เนี่ยนะคะหรือ สัมพันธ์กับ เจ้าเรือนสหัชชะอันนี้ก็เข้ากฎเกณฑ์เช่นกัน หรือบางท่านเนี่ยนะคะก็ไม่ได้สัมพันธ์ทางราศีจักรไปสัมพันธ์ทางนวางจักรอันนี้ก็เข้ากฎเกณฑ์เหมือนกันเนี่ยนะคะแต่คิดว่าทางราศีจักรเนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่านะคะก็ลองไปพิจารณาดูว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้ากฎเกณฑ์ไหมเนี่ยนะคะเขาได้กล่าวไว้ว่าถ้ามีดวงดาวลักษณะแบบนี้เนี่ย สตรี เจ้าชะตานั้นก็มักจะมีบุคลิกหรือท่าทางกริยา หรือวาจาอะไรเนี่ย การพูดการจาก็คล้ายกับบุรุษคล้ายกับเพศชายนั่นเองนะคะและนอกจากนั้นก็อาจจะมี เขาเรียกว่ามีจิตใจที่รักในเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะก็จะทำตัวเหมือน คล้ายๆกับบุรุษไปเลยนะคะแล้วก็มีแฟนเป็นเพศเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ มีอะไรที่ ผิดแผกอะไรมากมายนะคะก็คืออยู่ร่วมกับสังคมได้อยู่แล้วนะคะทุกเพศทุกวัยทุกอะไรเนี่ยนะคะไม่มีอะไรแปลกแยกอยู่แล้วนะคะก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ สังคมยุคใหม่นะคะให้อิสระทั้งทางความคิดทั้งด้านจิตใจนะคะก็แต่ว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยนะคะเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ในการชี้แนะ แล้วก็บอกกล่าวไว้เพื่อให้โหรหรือว่าหมอดูได้ดูนะคะแล้วก็ได้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการดูดวงให้กับผู้คนที่เข้ามาให้พยากรณ์นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะเป็นคลิปสั้นๆของ ดวงชะตาหญิงชอบเป็นชายเนี่ยนะคะให้ฟังกันเพลินๆดูแล้วก็ลองไปดูกันที่บ้านว่าใครที่มีกฎเกณฑ์เข้าข่ายไหมแล้วถ้าเข้าข่ายแล้วเขาไม่เป็นก็เขียนลงมาในคอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่าจะได้เก็บเป็นสถิติกันว่า กฎเกณฑ์แบบนี้ไม่ถูกแล้วนะยังมีคนไม่ได้ตรงไม่ได้เข้าข่ายเลยก็มีนะคะก็วิชานี้เป็นวิชาสถิติเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะหวังว่าทุกๆท่านคงจะชื่นชอบวิชาโหราศาสตร์นะคะถ้าใครชื่นชอบช่องนี้ โหราศาสตร์ก็กดติดตามกันได้กดกระดิ่งได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแคล้วคลาดสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะแล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตทุกวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ